ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมแอดดี้ Audio Nice Center รามอินทรานะครับ วันนี้มี product สินค้าที่เอาใจสำหรับคนที่กำลังรักเครื่องเสียงแนว เครื่องเสียงแบบชุดเริ่มต้น แต่ทันสมัยและก็ดูแบบ modern style แบบดูดีนะครับผมเรียบหรูดูดี วันนี้เป็นชุดเครื่องเสียงที่จะนำเสนอในเรื่องของเครื่องเล่นสตรีมเมอร์ที่มีหลอดนะหายากมากนะครับ ต้องบอกว่าน่าจะน้อยมากที่จะมีเครื่องเล่นสตรีมเมอร์ที่มีภาค output เป็นหลอดและเป็น Class A ซะด้วยนะครับผมนะฮะรวมถึงวันนี้จับคู่กับแอมป์นะครับผมที่matching กันเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบกระจกแบบ high gloss ด้วยนะครับผมนะฮะก็วันนี้นะครับผมขอแนะนำเลยนะครับสำหรับชุดสตรีมเมอร์กับ Amplifier ของเราวันนี้นะครับ นั่นคือแบรนด์ของ Advance Paris นะครับ เป็นแบรนด์ที่ มีชื่อเสียงนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า โอ้โหทำตลาดในเมืองไทยนี่โด่งดัง แล้วก็มียอดจัดจำหน่ายนั้นทะลุเป็นร้อยๆเครื่องแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ แต่ว่ารูปลักษณ์ของเขานั้นเรียบหรูสวยงามดูดีจริง ๆ ครับนะฮะ Advance Paris เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสครับนะฮะต้องบอกว่าเขานั้นก็ได้รับเป็นมืออาชีพนะครับ มือวิจัยวิศวกรที่ทำเครื่องเสียงระดับ high-end นั้นมายาวนานนะครับผมและแบรนด์นี้ก็โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่มามือใหม่นะฮะก็นานแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับ วันนี้เรามาลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับ แนะนำเครื่องเล่นสตรีมเมอร์ก่อนขนาดแบบกระทัดรัดนะครับผมแล้วก็เป็น tube amp นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น WTX Stream Tube นะครับผมนะฮะ Tube ก็แปลว่าหลอดนั่นเองนะครับผม ตัวนี้จะใช้หลอดเบอร์ ห้า เจ็ดศูนย์สาม นะครับผมก็จะเห็นด้านหน้านะครับ เป็นหลอดออกสี มีไฟสีแดงๆนะครับ เวลามองก็จะสวยงามด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับเสียงดีแล้วก็ที่ผมชอบทดสอบมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาเชื่อมต่อติดง่ายแล้วก็เสถียรนี่คือสิ่งที่การันตีให้กับ Advance Paris ว่าเป็นสตรีมเมอร์ในระดับราคาเริ่มต้นที่มีความเสถียรสูงจริงๆนะครับ ต่อนี่แบบง่ายดายเลยนะครับผมนะฮะพร้อมทั้งเขามีรีโมทคอนโทรลมาให้ในตัวด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องเล่นสตรีมเมอร์ตัวนี้นะครับ ความพิเศษของเขาจะใช้ DAC นะครับของ Burr Brown ครับที่มีชื่อเสียงมากๆ ใครที่เป็นนักเล่นเครื่องเสียงก็จะรู้จักอยู่แล้วนะครับว่า DAC ที่เป็นชิปแบบ Burr Brown เนี่ยนะครับใช้ในระดับ Audiophile Hi-Fi ระดับสูงนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Burr Brown รุ่น พี ซี เอ็ม หนึ่งเจ็ดเก้าหก ครับนะฮะต้องบอกว่าถ่ายทอดคุณภาพเสียงนะครับ สามารถเทียบกับสตรีมเมอร์ตัวรุ่นพี่นะครับของเขาได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาขนาดแบบกระทัดรัดนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวนี้วันนี้ผมจับคู่กับ แอม Advance Paris นะครับรุ่น X I ห้าสิบ บี ที ครับนะฮะ บี ที ก็ย่อมาจาก Bluetooth สำหรับคนที่เรียกว่าเครื่องเดียวเลยนะฮะไม่ต้องพึ่งพาอะไรก็สามารถเล่นผ่านมือถือนะครับผ่าน Bluetooth ก็ได้นะครับ และความพิเศษของตัวนี้นะครับผมเรามาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับ กำลังวัตต์ของเขานะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์มครับต่อข้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นแอมแบบ Class เอ บี ครับ และความพิเศษของเขานั่นก็คือสามารถรองรับนะครับการเชื่อมต่อของคนที่รักเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้นะครับ ใครที่มีเครื่อง Turntable หรือจะซื้อ Turntable มาก็จับกับแอมตัวนี้ได้เลย เขามีช่อง Input ที่เป็น Phono Stage อยู่มาให้นะครับ รองรับได้ทั้งหัวแบบ เอ็ม เอ็ม แล้วก็ เอ็ม ซี ด้วยนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่ Integrated Amp หลักหมื่นประมาณนี้เนี่ยเขาก็จะรองรับแค่หัว เอ็ม เอ็ม แต่ตัวนี้รองรับทั้ง เอ็ม เอ็ม แล้วก็ เอ็ม ซี ครับผม นอกจากนั้นที่ผมว่าออปชันอื่นๆนะ ช่องต่อไม่ว่าจะมาจาก Player เครื่องเล่น Streamer ซี ดี Player มาเข้าแอมตัวนี้ได้แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็รองรับ ยู เอส บี ด้วยสำหรับใครที่มีไฟล์เพลงนะครับ ก็สามารถเล่นไฟล์เพลงผ่านตัวนี้ Integrated Amp ตัวนี้ได้เลย และมีช่อง Pre out ด้วยนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นภาค Pre ก็ได้นะครับผม หรือจะต่อเพิ่ม Sub out ต่อ Subwoofer แอมตัวนี้ก็รองรับมีให้เรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับ แอม Advance Paris นะครับ ก็จะมี Remote Control มานะครับ ซึ่งค่อนข้างสวยงามมาก ๆ เลยนะครับนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งทำให้เราสะดวกในการที่จะปรับเสียงนะครับ แล้ว control เมนูต่างๆของแอมได้ครับ เมื่อจับชุดคู่ระหว่าง สอง ตัวนี้แล้ววางค่อนข้างสวยงาม จะวางด้านบนเลยก็ได้นะ ผมว่าไม่ซีเรียสหรือว่าจะวางด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับ นะฮะก็เรียกว่าสะดวกง่ายดาย และก็มีความหรูหรานะครับ ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าทางด้านหน้าของเขางานของเขาค่อนข้างจะปราณีต แล้วก็พรีเมียมอ่ะเอาอย่างนี้นะครับผม volume ของเขาก็จะสวยมากๆเลยนะครับ เป็นสีเงินกรอบตรงนี้มันก็จะเป็นแบบกระจกกระจกนะครับ ที่รมดำแล้วก็มีความเงาแบบกระจกดำนะครับผมน่าสวยงามทั้งสองตัวลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ จะเรียบหรูสวยงามสีดำนะครับผม ซึ่งชุดนี้นะครับเป็นชุดเริ่มต้นนะครับ ที่เรียกว่าน่าจะเหมาะกับหลาย ๆ ท่านนะครับ วางแบบเรียบหรูสวยงามนะครับผมนะฮะและเราลองมาดูนะครับว่าจริง ๆ แล้วเขามีรุ่นพี่ด้วยนะครับสำหรับ Advance Paris นะครับก็เริ่มตั้งแต่รุ่นใหญ่ของเขานะครับ Advance Paris นะครับรุ่น My Connect สองห้าศูนย์ ตัวนั้นก็จะมี ซี ดี Player ด้วยเป็น Streamer ด้วยนะครับผมมี Phono ครบครันเลย นั่นเป็นรุ่นพี่รุ่นท็อปของเขาสำหรับแอมป์ของ Advance Paris นะครับส่วนรองลงมานะครับรุ่นรองท็อปก็จะเป็นรุ่น เอ สิบสอง Classic ครับนะฮะก็จะมีความสวยงามมีหน้าจอ วี ยู นะครับเช่นเดียวกันนี่คือเสน่ห์ของ Advance Paris เลยนะครับที่คนนิยมเพราะความสวยงามด้วยและเสียงดีด้วยนะครับส่วนรุ่นรองลงมานะครับก็คือรุ่นพี่ของ เอ็กซ์ ไอ ห้าสิบ ตัวนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือรุ่น เอ สิบ Classic ครับรุ่นนี้ก็หลักหมื่นครับจับต้องได้นะครับเสียงดีหนักแน่นขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ใครที่เรียกว่ามีงบ ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับผมนะฮะเราแจ้งราคาอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับ Amplifier ตัวนี้นะครับรุ่น เอ็กซ์ ไอ ห้าสิบ บี ที นะครับราคาของเขานะครับก็โปรโมชั่นแล้วเหลือเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมและสำหรับรุ่น ดับเบิลยู ที เอ็กซ์ Stream Tube นะครับที่เป็นเครื่องเล่นสตรีมเมอร์ขนาดเล็กตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาชุดที่แบบลงตัวอ้าวไม่บอกไม่ได้สิครับวันนี้ผมจับคู่นี่เลยลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุด Fyne Audio รุ่น เอฟ ห้าร้อย เอส นะครับผมเป็น Bookshelf ที่ราคา สามหมื่น กว่าบาทแต่ สวยงามแล้วก็ matching เข้าชุดวางไว้ในห้องรับแขกนะครับห้องนั่งเล่นห้องฟังเพลงนี่ผมว่า matching เลยและเสียงดีไปด้วยกันได้อย่างเนียนกริบนะครับผมนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวผมมีเพลงทิ้งท้ายให้ฟังสักสองเพลงนะครับจับคู่กับลำโพง Fyne Audio เอฟ ห้าร้อย เอส นะครับโอ้สีดำเงา High Gloss เข้าชุดกัน อย่างดีเลยนะครับก็สามารถสนใจนะครับติดต่อได้นะครับที่ร้าน Audio Nice Center รามอินทรานะครับเบอร์โทรหาตรงของผมเลยเป็นเบอร์ส่วนตัวเลย ศูนย์ แปด สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สาม เก้า ท่านใดอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่ สินค้าลดราคา สินค้าโปรโมชั่น หรือว่าจะเป็นสินค้ามือสองกรุแตกนะครับ ตัวโชว์ demo เรามีให้เข้าไปที่ ไลน์ Official ของ AudioNice ได้เลยนะครับ ที่ขึ้นให้ at sign AudioNice ภาษาอังกฤษนะครับผม at sign ด้านหน้านะครับ เข้าไปก็เราจะมีอัปเดต แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะครับของร้าน AudioNice Center ได้ทุกแบรนด์นะครับ เสน่ห์ของ AudioNice Center ของเราก็คือเรามี product หลากหลายทุกแบรนด์และสามารถเล่นข้ามค่ายได้นะครับ ตัวอย่างเช่นลำโพงไฟผมจับคู่กับแอมนะครับผม Luxury หรือว่าจะเป็นแอม Rotel อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะข้ามข้ามค่ายได้ จริงๆ ไม่อยากจะเรียกเป็นค่ายนะ เอาว่าข้ามแบรนด์ดีกว่า ซึ่งน้อยร้านนะครับที่จะจัดข้ามแบรนด์ได้นะครับผม AudioNice คือเรียกว่าเป็นหนึ่งในร้านที่สามารถคุณอยากจะฟังทดสอบนะครับ สินค้าไหนที่รู้สึกว่าโอ้โหอยู่คนละสถานที่แต่รวมอยู่ในที่นี้ที่เดียวก็สามารถนะครับมาฟังได้ที่นี่นะครับนะครับ AudioNice รามอินทราวันนี้เราไปฟังเพลงเพราะๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็มีความสุขครับเล่นเครื่องเสียงไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงจ่ายสูงนะครับ เลือกชุดแบบเหมาะสมกับเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านของเรานะครับ แล้วก็พักผ่อนฟังเพลงอย่างมีความสุข โดยเฉพาะลำโพงไฟนี่ผมชอบมากๆนะครับ เสียงดีมากๆ เดี๋ยวไปฟังครับขับกับแอมที่รีวิววันนี้เลยนะครับ ก็คือแอมรุ่น X I ห้าสิบ บี ที ห้าสิบ วัตต์ Class เอ บี เนี่ยนะครับ ขับกับสตรีมเมอร์นะครับผมอ่าเป็นสตรีมเมอร์ที่เล่นนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู ที เอ็กซ์ Stream Tube ของ Advance Paris วันนี้ฝากไว้ด้วยกับชุดนี้สวยๆ แนวผิวสีดำ High Gloss นะครับ และเป็นกระจกเงาสวยแบบตู้เปียโนกับลำโพงแบบนี้ ไปฟังเสียงและมีความสุขไปพร้อมๆกันเลยครับ เราเริ่มฟังเพลงแรกนะครับกันเลยนะครับ เป็นเสียงกีตาร์นะครับ ไปพร้อมๆกันเลยครับผม เอาละครับเรามาฟังเพลงที่สองกันนะครับผมเปิดเป็นเพลงร้องบ้างนะครับผมดูสิครับว่า เสียงจะเป็นยังไงนะครับขับกับลำโพงไฟ Audio นะครับผม อ่า นะครับ มาฟังเพลงไทยบ้างนะครับ
เหมือนพรหม ลิขิต ดวงจิตผูกพันผูกกันแต่ชาติปางไหน เหมือนพรหมดลใจ ให้เฝ้าอาลัยห่วงใยอยู่ทุกเวลา คอยรำพัน ขวัญ ตา คอยเพรียกหา โอ้ขวัญ เอ่ย
โอ้โหเสียงหวานใช้ได้เลยนะครับเพลงสุดท้ายผมขอทดสอบเป็นแนวแบบ ดนตรีแบบหนักๆเป็นแนวแบบเอ่อแดนซ์นะครับทดสอบเบสนะครับผม ไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะหนักไปนะครับ แถม สุดท้ายอีกเพลงหนึ่ง Mission The Impossible ไปเลยนะครับ ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสำหรับการเล่นเครื่องเสียงนะครับผมนี่คือชุดที่เรานำมาทดสอบในวันนี้กับ AudioNice นะครับผม นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ